ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนยูคานะครับ เราพามาดูนะครับ ยูคาลิปตัสนะครับ ซึ่งปลูกไว้นะครับสี่ปีแล้วนะครับ เป็นยูคาพันธุ์ K เจ็ด นะครับ ซึ่งก็ ว่ากำลังจะตัดครับ ก็เลยมาดูนะครับว่า พร้อมหรือยังนะครับสำหรับการตัดไป จำหน่ายนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็แปลงสะอาดนะครับ นี่ครับเป็นพันธุ์ K เจ็ด นะครับ ต้นก็จะตรงนะครับ ไม่ค่อยมีกิ่งนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ดูเสมอมากนะครับ เป็นต้นโตไล่ๆกันนะครับ ถือว่าเสมอมาก นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ แปลงนี้มีประมาณยี่สิบไร่นะครับ เป็นพันธุ์ K เจ็ด ทั้งแปลงนะครับ นี่นะครับ แต่ราคาตอนนี้นะครับค่อนข้าง จะต่ำนะครับ ทำให้เกษตรกรนะครับไม่ อยากที่จะตัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ นี่อายุสี่ปีนะครับยูคาแปลงนี้นะครับ ระยะปลูกนะครับ ระหว่างต้นนะครับเมตรห้าสิบนะครับ ระหว่างแถวเนี่ย สองเมตรห้าสิบ นะครับ ก็รถไถเข้าได้พอดีเลยครับเนี่ย นะครับ การ ดูแลจัดการแปลงนะครับ ภายในแปลงก็ ดีเลยนะครับ สะอาดนะครับ นี่นะครับเป็น K เจ็ด นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ ต้น เติบโตสม่ำเสมอนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่าน ท่านใดที่สนใจปลูกนะครับ ก็ ลองดูครับ สี่ปีก็ได้ตัดแล้วครับ แต่ถ้าจะตัดเป็นไม้เข็มนะครับ ก็ประมาณสองปีครับ ก็ตัดได้นะครับ แต่ไม้แปลงนี้นะครับ เราไว้ประมาณสี่ปีครับ แล้วเราก็จะตัดนะครับ ครับก็ฝากเป็น ไอเดียนะครับสำหรับพวกท่านที่สนใจนะครับ ที่มีที่ว่างเปล่านะครับ ถ้าอยากปลูกยูคานะครับ ก็ลองดูนะครับผม ครับ วันนี้ก็ ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ